การตลาดไง ก็เหมือนคุณไปขาย ขายเขาเรียกว่า อ่าขายขนมจีนที่มันมีน้ำยาที่อร่อยที่สุดเลยอ่ะในจังหวัดนั้นนะคุณฝีมือคนนี้แบบเลิศเก่งแบบโหเป็นเป็นเป็นระดับแบบสูตรระดับคุณยายเลยนะ เออแต่ผู้บริโภคไม่รู้ไง ขายก็ได้ขายแต่ในตรงนั้นน่ะผู้บริโภคไม่รู้ ว่าคุณมีของดี คุณก็ขายไม่ออกสุดท้ายแล้วก็ปิดร้านไปโดยปริยายของดีๆขายไม่ออกเยอะแยะไปถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้ก่อนเหมือนเราจะขายขนมจีนเราก็ต้องไปศึกษาการตลาดว่าเราจะนำขนมจีนตัวเนี้ยออกสู่สายตาผู้บริโภคได้ยังไง เราต้องรู้วิธีการขายด้วยไม่ใช่รู้แต่วิธีการทำและต้องใส่จิตวิญญาณลงไปในการทำสินค้าและธุรกิจนั้นๆด้วยไม่ใช่คิดสักจะขายก็ขายอยากจะทำก็ทำยิ่งยุคนี้นะเป็นยุคอันตรายมาก ยุคที่มีการแข่งขันโลกออนไลน์ใครๆก็เข้ามาที่โลกออนไลน์กันหมดเลย ถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณไม่ศึกษาคุณไม่ฟังคุณไม่จดคุณไม่ คือเอาใจลงไปกับมันนะยาก แปมเนี่ยเหมือนมองอนาคตออกเลยนะ แปมศึกษาทุกวันนี้ไม่เคยหยุดที่จะศึกษาหาความรู้ไม่ใช่แค่สูตรของตัวเองที่จะต้องคอยคือเราคิดว่าเราคือที่หนึ่งแล้วเราต้องไปที่หนึ่งตลอดอยู่แล้วเราคิดเสมอเราคิดแบบนี้เราจะต้องไวกว่าตลาดแปมจะคิดแบบนี้นะแล้วเรื่องการตลาดออนไลน์เรื่องวิธีการขายออกสู่โลกออนไลน์แปมก็จะไม่ให้แพ้ใครแปมก็ต้องเรียนรู้ฟังการตลาดทุกวันเรียนรู้เรื่องทุกอย่างแม้กระทั่งจิตวิทยาเรื่องจิตวิญญาณเรื่องทุกอย่างเราต้องเรียนรู้เพื่อที่เราจะต้องนำทางนำทางหุ้นส่วนของเราสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้คืออนาคตชีวิตที่มั่นคงในการค้าเขาอยากมีธุรกิจส่วนตัวเราต้องสร้างธุรกิจส่วนตัวและสร้างรายได้ให้เขาแบบมั่นคงให้ได้นี่คือเป็นหน้าที่ของเจ้าของแบรนด์ที่จะต้องทำ แต่หน้าที่ของหุ้นส่วนก็คือหุ้นส่วนก็ต้องทำตามมาตรฐานนั้น แล้วก็คือแปมจะคอยสอนงานตลอดนั่นแหละว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเพราะว่าสิ่งที่แปมสอนไปเนี่ยแปมทำมาแล้วแปมทำเอง แล้วทุกคนทั่วประเทศเนี่ยเกือบทุกจังหวัดรู้จัก รู้จักแบรนด์ Kodchakon เพราะว่าแปมทำแบบนี้แหละ ที่แปมสอนหุ้นส่วนไปนั่นแหละการตลาดยังไงสอนยังไงโดยที่เหมือนเหมือนทางแบรนด์เนี่ยทำประมาณ ทำเต็มร้อยแหละ แต่หุ้นส่วนเนี่ยทำแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์พอเอาหน้าออกมาพอ คุณเอาหน้าออกมาให้เขารู้ว่าร้านคุณอยู่ตรงนั้นก็พอ นอกนั้นคุณก็ปั่นไปเดี๋ยวลูกค้าไปหาคุณเอง เพราะเราดันการตลาดทุกช่องทางเท่าที่ทำได้ทำให้สุดเลย เพราะเราศึกษาตลอดเลยว่า เราจะทำยังไงให้ยอดขายของหุ้นส่วนแต่ละสาขาเนี่ย ออกสู่คนสายตาเขตนั้นๆน่ะ ให้มากที่สุด ให้มีรายได้ทุกวิกฤตทุกโอกาสเลย สอน ฟังลงมือทำ อย่าเถียงจบคุณรวยแน่นอนเพราะว่าแปมทำแบบนี้แหละ